สวัสดีจ้าทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกนี้พอกหน้าสูตรนี้จะช่วยในเรื่องใครที่เป็นฝ้าหน้าไม่กระจ่างใสนะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะโอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นผงธนาคาผสมคอลลาเจนนะคะ ในส่วนของผงธนาคาตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของผงธนาคาเขายังช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ ผงธนาคาหาซื้อได้ตามเซเว่นหรือตามร้านสะดวกซื้อตัวนี้ก็มีขายเลยนะคะ เราจะใช้ผงธนาคาอยู่ที่หนึ่งช้อนชา ใครไม่มีมีตัวอื่นก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นผงใบบัวบกนะคะ ในส่วนของผงใบบัวบกก็จะช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ใครไม่มีมีผงพอกหน้าตัวอื่นเราก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะ ผงใบบัวบกเราจะใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปเราจะใช้เป็นนมรสจืดนะคะ หรือใครจะใช้เป็นนมเปรี้ยวใช้เป็นน้ำมะเขือเทศน้ำอ่าแตงกวาสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของนมก็จะช่วยทำให้ผิวของเราเนียนนุ่มช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา หรือก็เอาตามปริมาณที่เราทำนะคะ เราไม่ต้องทำเยอะนะคะทำใช้ครั้งต่อครั้งนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งเลยนะคะทำเช้าทำเย็นได้เลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางอย่างที่บอกนะคะ ให้ทดสอบก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ เราไม่ต้องต้องทำข้นหรือไม่ต้องทำเหลวนะคะ อันนี้ถือว่าข้นนะคะ จะเติมนมลงไปอีกนะคะ นี่เลยนะคะ มีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนที่เราผสมเลยนะคะ ทุกคนหรือมือได้เลยนะคะ ก็จะเย็นหน้ามากๆเลยนะคะ ทุกคน ออกไปเลยนะคะ พอกหนาๆได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนพอกแบบนี้พอกหนาๆได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ